ขอขอบคุณนะคะที่ช่วยโหวตแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะทางบ้านหรือว่าที่มาทันเดอร์โดมเมื่อวานนี้นะคะยังไงก็โจทย์ week นี้
แสงจันทร์นั้นเชื่อใจข้า คิดถึงสิ่งที่จากมาคิดถึงท้องนาใต้เมืองที่เคยนอน ลมไฟ สุมคอยฟังคอ ยังคิดทอดกับรอจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า หอมไปให้แรงเข้า ทางกายให้เยือกเย็นได้ให้พี่น้องเรานอนหลับสบาย เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาน ไม่เลือนห่างจากเพื่อนพายคิดถึงไม่ไหวที่เราจากมา ขอเสียงหน่อยแล้ว เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาน ไม่เลือนห่างจากเพื่อนกายคิดถึงไม่ไหวที่เราจากมา ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห้องดวงใจของข้าได้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบนางแทบอกแม่แม่เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบนาง แทบอกแทบอก แทบอกแท บอกแม่เอ๋ย
ครึ่งหลังครึ่งหลังคงต้องแข็งแรงขึ้นนะนะไม่งั้นจะ
ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้า แทบอกแม่เอ๋ย
เฮ้ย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 
เอ๋
เฮ้ย
ย
หลังหลังโซโล่แล้วเอื้อนน้อยลงดีกว่าไหมเออ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันยังมันยังอ่อยอยู่อะครึ่งหลัง
ท่อนท่อนนี้ใช่ไหมคะ
ลด
ใช่
ท่อนที่สอง
พวกเอื้อนลง
เร
ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนอะไรแล้วล่ะ
ไร
อ๋อ
ลูก
เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้า
เรไรร้องดังฟังว่า แบบสองโน้ตก็พอว่าเยอะ
อ๋อ
ใช่โอ้ติด
เร ไร ร้องดังฟังว่า
ไม่งั้นต้องเป็น ฟังว่าไปเลย
เออฟัง
ฟังว่า
ว่าฟังว่า
ฟังฟังว่า
ว่า
ว่า
เออ
ฟังว่า
ว่า
ว่า
ว่ามี
ฟังว่า เร ไร ร้องดังฟังว่า
ฟังว่า
ฟังว่า
ฟังว่าเลยอ่ะ
ฟังว่า
ฟัง
ว่า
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 ไม่ไม่เป็นขึ้นว่า
ว่า
ว่า
เออ
เรไร ร้องดังฟังว่า ฟังว่า
เออ
เรไร ร้องดังฟังว่า
มันไม่ประสิทธิ์
เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญ
สิบ
ครวญหาลมช่วยพัดมากระซิบ
หา ข้างกายอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่า
accent
กระซิบข้างกาย
เออหนักหนักขึ้น
ข้ายังคอยอยู่
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องค่า
เออ
ยแล้วค่าย
ข้า ข้า
อันนี้จะไม่ฆ่าแล้วลูก
ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวที่เราจากมา ลม
ลมเอ้ย
ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา
ผ้าห่วง ถ้าถ้าแบบเขาน้ำนา ให
เดี๋ยวนะ
้
ของของข้านี้ไป
เลยได้ไหม
บอกเขา
บอกเขาน้ำนา
น้ำนา
น้ำนาเลย
น้ำนาอย่างเงี้ย
น้ำ
น้ำได้ลงมาลงมานิดนึงได้
นั่นแหละเมื่อกี้
น้ำ น้ำ
น้ำนา
น้ำนา ให้เมืองไทยร
รู้ว่า
รู้ว่า
รู้
รู้
ว่า
ว่า
รู้
รู้ว่า ให้เมืองไทยรู้ว่า รู้ว่า
เราอาจจะแบบ
ว่า
เราอาจจะแบบว่ามาเน้นตรงไม่นาน
ให้เมืองไทยรู้ว่า
ไม่
ไม่นานลูกที่
accent อยู่ที่ไม่นาน
ไม่นานลูกที่จากมา
ไปลูกแทนที่จะไม่นานใช่
ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากลางอกแทบ
แท บอก
แทบ
จำจำเนื้อ
จะไป
จะไปซบหน้าแทบอก แม่เอ๋ย
แม
แม่เอ๋ย
่ แล้วก็มาที่
ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้า โอ๊ย
นา
หน้าอะไรคะ
หน้า
จะไปซบนา
หน้า หน้า
จะไปซบนา
จะไปซบหน้า
แท
แท
บอก
บอกแม่โอ๊ย
แทบอก
แม่
แม่
แม่ เอ๋
เออเอาสามโน้ตพอ
ย
เอาไหมห้อง
แม่เอ๋ย
น็อต
แม่เอ๋ย
รอบแรกรอบแรกอาจจะยังไม่ไม่แข็งมากลูกต้องตรงให้เมืองไทยนะหนูอยากจะอาจจะยังเก็บเอื้อนของหนูไว้อยู่รอบแรกอะลูกตอนจะจบค่อยแบบใช่แล้วค่อยตัดไปเนาะ
เร ไร ร้องดังฟังว่า
ฟังว่า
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 ว่า
เอ๊ะ
เร
อันนี้กลับสู่สามัญไม่ได้
ไรร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลองช่วยพัดมากระซิบข้างกาย
ข้างไม่เอื้อนใช่ไหม
ไม่ใช่
กระซิบ
กระซิบข้าง
กาย
ข้าง
อุ้ย
กระซิบข้างกาย
กระซิบข้าง ข้าง ข้าง
เออแล้วฟัง
เออ
กระซิบข้าง
โอ๊ยจะก้อยไปไหน
เออ
เอออะไรเนี่ย
ไม่หรอกไม่คือคือคือมันคือ
โอ้ยคุณครู
ยังติดอยู่อันเก่า
คือมัน มันติดอันเก่า
มันลบยากอยู่
ครูแอนก็ติดครูแอนกำลังมาล้างสมองกับพี่ครูปุ้มอยู่ด้วยเหมือนกัน
ติดมากเลย
มันทำแบบเก่ามาไง
หนูต้องอัดไว้นะอันเนี้ย
ค่ะ
กระซิบข้าง
ไม่
กระซิบ
กล้องช่วยจับด้วยนะลูก
ดนตรีมันเปลี่ยนเป็นร็อก
ข้างกายกระซิบข้าง ข้างโอ้ย
ไม่ข้าง
กระซิบข้าง
ข้าง
กระซิบข้าง
ข้าง
เออ
กระซิบข้าง
ข้างกาย
ข้างข้าง
นี่ดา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 ข้าง
ข้าง กระกระ
เอาแค่ข้างก่อนข้างข้าง
ข้างข้างก ข้างกายข้างกาย
ข้าง
กระซิบข้างกายกระซิบข้างกาย
กระ
กระซิบข้างกาย กระ
อะไร อะไรอะไรมาสิ
เรไร
เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหว ที่เราจากมา
ไปซ้อมนี่เลย
โอ้ยเปลี่ยนมาหมดเลยอะล้างสมองเลยอะ
ล้างแค่หลังโซโล่
แล้วข้างหน้าล่ะคะ
ข้างหน้าโอเค
อันนี้ให้เมืองไทย
ให้
ให้เมืองไทยรู้ว่า
เอาอีมาด้วยดิ
ให้ ให้ เมืองไทยรู้ว่า
เออรอบแรกเอางี้ก่อน
ไม่นานลูก
ไม่นานลูกที่จากมา
จะไปซบหน้าแทบอก แทบ
แทบอกแม่เอ้ย
แทบ
แทบอก
แทบอกแม่เอ๋ย
สอง
ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา
อันอันที่สองอันที่สองตอนจบลูก ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นาน
ไม่ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้า
แทบอก
แม่ เอ๋ย
เอ้ย
จะไปซบหน้า
แทบ
แทบแทบอกแม่
โอ้ย
ถูกแล้ว
แม่ละแม่สามพันได้
บอกแม่
แม่ เอ๋ย
ครึ่งแรกยังเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
อันแรกร้องเนี่ยไอ้ร้องร้องอัดไม่ใช่ไม่ใช่อันแรกร้องอัด ครูก็เริ่ม นะสมองเริ่มตีบ
โอ้ยมันติดเป็นแบบ
อย่าว่าแต่ Nest เลยครูก็ติด
อ๋อมันร้องไปสักพักแล้วมันติดอย่างนี้แหละ
มันติดน่ะ
คุณป้าจ๋าว่าจะมีเสียงไวโอลิน